สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ออเดอร์ของคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาป้อนอาหารห้าสาวนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ กล้วยสี่ตะกร้านะคะ นี่มาถึงก็จะได้กินกล้วยแล้ว สาวเพิ่งมาถึงบ้านนะคะ กล้วยแปดตะกร้าค่ะ กล้วย 12 ตะกร้านะคะ นี่นะคะ 16 ตะกร้าค่ะ 20 ตะกร้าค่ะ ดูดูน้องดวง น้องดวง ว้ายว้ายน้องดวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องดวง น้องดวง ดูดูเด็กด้านหลังค่ะแม่แม่ เด็กด้านหลัง น้องดวงใจ 24 ค่ะ ดูน้องดวงใจ อุ้ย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  28 ค่ะ 32 ค่ะ 36 ค่ะ 40 ค่ะ ดูน้องดวง น้องดวงนอนรอแล้วน้องดวง น้องดวงนอนรอแล้ว แถม4ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ พี่ลุงทำไงพี่ลุงเร็วเร็วเร็วพี่ลุงเร็ว ทำไงคะพี่ลุง ไปดูน้องดวงนะคะแม่ดูน้องดวง ไหนไหนพี่รุ่ง
ขอบคุณครับ
ไหนไหนคะพี่รุ่งคนช่วยไหนทำไงคะใส่ใส่ใส่
อันนี้
ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆ กล้วยข้าวปากขอบคุณค่ะสวยๆด้วยสวยๆขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ คุณแม่ค่ะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะแม่แสนรัก แม่แสนรักว่าไง ดูน้องดวงหนูล่ะดูเด็ก หนูล่ะพ่อหนูล่ะ หนูล่ะค่ะ
ดีค่ะสวยนะ
เอาไม่ไป เร็วเร็ว เร็วเร็วนะคะพ่อ น้องดวงรอแล้วเร็วนะคะ ดูดูดู งอนแล้วเด็กงอนแล้ว หนูงอนแล้วนะเนี่ย พ่อให้ลูกพ่อให้โอ้ยนั่งรอเลยนั่งรอเลยเห็นแม่มานั่งรอเลยเหรอลูกโอ้ยกล้วยอยู่กับพ่อลูกกล้วยอยู่กับพ่อ สงสารจังเลย กล้วยอยู่กับพ่อนู่นอยู่กับพ่อ กล้วยอยู่กับพ่อค่ะอยู่กับพ่อลูก แล้ววิ่งแล้วพ่อ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วนั่งคอยพ่อแล้วนั่งรอแล้วนั่งรอเลยอ่ะนั่งรอเลยอ่ะคุณเก่ง นั่งรอเลยค่ะโอ้ย นั่งรอเลยอ่ะลูกนั่งรอเลยลูกนั่งรอเลย นั่งรอค่ะเก่งมากลูกเก่งมาก โอ้ยโอ้ยอร่อยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย ได้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอ่ะ อ่ะนั่งคอยเร็วเร็วหันหน้ามาทางนี้
นั่งลง
นั่งลงดีๆนั่งก่อนนั่นพ่อไม่ป้อนเร็วนั่งนั่งนั่งดีๆค่ะ
นั่งดีๆเลย
นั่งเร็ว นั่งก่อนนั่งนั่ง
นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง นั่งลงเลย
นั่งเร็ว
เร็วมา นั่งลงเลย นั่งลง
นั่งก่อน
นั่งลงเลย นั่งลงดีๆ
โอ้ไม่เชนอาละวาด นึกไม่เชน นั่งเร็วค่ะ ดูแม่แสนโอ้ย นั่งคอยแล้วนั่งคอย นั่ง
นั่งลง
เร็วพอรีบด้วยเร็ว
นั่งลงเลย
นั่นชอบอย่างนั้นเองนั่งนั่ง
นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลง นั่งลงเลย
นั่นอยากเล่นกับพ่อเลยเร็วๆหน่อยค่ะ
นั่งลงเลย เร็ว นั่งลงเลยเดี๋ยวจะป้อน นั่งลง
นั่งดีๆนั่งเร็ว
นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็ว มา นั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ
นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลง
ขอให้มีโชคมีลาภนะคะขอให้กิจการน้ำดื่มบูมของคุณแม่ยุ้ยนะคะรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
มามามา มาเร็วนะ
กราบขอบพระคุณค่ะสาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยด้วยนะคะ
นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง